สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เรามองว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ เราให้กรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ก็มองโดยรวมแล้วเนี่ย เรายังอยู่ในช่วงของวันหยุดเทศกาลนะคะ ตลาดหุ้นหลักๆเนี่ยก็ยังคงหยุดทำการกันค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีน ฮ่องกง ไต้หวัน เวียดนาม หรือว่าแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองก็มีวันหยุด ประจำชาติวันนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความเงียบเหงา แต่ความผันผวนระหว่างทางน่าจะมีความเป็นไปได้ว่ามีความค่อนข้างมาก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวดัชนีเองคิดว่าคงจะยังไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ ยังคงอยู่ในกรอบนะคะ ปัจจัยข้างนอกเนี่ยต้องยอมรับเรื่องของความสดใสนะคะ เพราะว่าถ้ามองในแง่ของผู้ติดเชื้อรายวันของตัวสถานการณ์โควิดรอบโลกต้องบอกว่าก็ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยอยู่ในตัวเลขที่ต่ำกว่า สามแสน รายต่อวันนะคะ ที่เป็นยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เจาะลงไปในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยยอดยอดผู้ติดเชื้อรายวันล่าสุดอยู่แค่ประมาณ หกหมื่นสามพัน กว่ารายนะคะ ซึ่งถือว่าดีขึ้นค่อนข้างมากอย่างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นความคาดหวังในเรื่องของการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะแต่ว่าปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยก็อาจจะเข้ามาสร้างความผันผวนนะคะ เรื่องของการเมืองการเมืองภายในที่เราก็ ห่างหายสั่งซากันไปช่วงหนึ่งนะคะ ตอนนี้ต้องเริ่มกลับมาจับตาใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาสถานการณ์ข้างนอกก่อนนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะพบเห็นเรื่องของการเก็งกำไรในส่วนของ บิตคอยน์ เข้ามาในตลาดการเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ล่าสุดเนี่ยทำนิวไฮอีกแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ทะลุระดับประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อ บิตคอยน์ ไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีแรงเก็งกำไรที่ถาโถมเข้ามาค่อนข้างมาก ส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นการดูดซับตัวสภาพคล่องออกไปจากตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนด้วยนะคะ เข้าไปลงทุน คือตอนนี้ การเก็งกำไรยิ่งถูกโหมเข้าไปมากขึ้น เพราะว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆแห่งในสหรัฐเนี่ยประกาศตัวว่าจะมีการเข้าใช้นะคะ เข้าลงทุนในการซื้อ บิตคอยน์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Amazon นะคะ Twitter เนี่ยก็เอ่อแล้วก็รวมไปถึงเหล่าธนาคารพาณิชย์ต่างๆในสหรัฐอเมริกานะคะ บอกว่าตั้งใจจะเข้าซื้อลงทุนใน บิตคอยน์ แทนการถือเงินสดนะคะ ก็ทำให้มีการเก็งกำไรกันเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ สภาพคล่องตรงนี้ก็เลยถูกดูดออกไปจากตลาดเงินตลาดทุนแบบดั้งเดิมนะคะ ก็ ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไม ภาพรวมของตัวสินทรัพย์ปลอดภัยที่ปรับตัวลดลงแล้วเนี่ยทำไมสินทรัพย์เสี่ยงถึงขึ้นได้ไม่เต็มที่เท่านะคะ ปรากฏว่าตัวที่ดีดมากๆกลายเป็น บิตคอยน์ นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์อินเด็กซ์นะคะ ตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการย่อตัวลงนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ทำให้ตัวสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยอย่างตลาดหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้แบบว่าพุ่งพุ่งขึ้นเป็นจำนวนมากได้เท่ากับตัว Bitcoin นะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนควรจะต้องหันกลับมาจับตามองนะคะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปเป็น Bitcoin จะวิ่งขึ้นไปเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยตัวใหม่หรือว่าจะมีภาวะฟองซองสบู่กลับเข้ามานะคะตรงนี้ก็น่าระวังและจับตาดูเหมือนกันส่วนการเมืองภายในของเรานะคะก็ต้องบอกว่ากลับมาคลุกรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะล่าสุดเนี่ยทางกลุ่มราษฎรเนี่ยมีการขีดเส้นตายนะคะเจ็ดวันให้ทางรัฐบาลมีการปล่อยตัวนะคะแล้วก็ให้ประกันตัวแกนนำที่ถูกจับกุมตัวไปนะคะซึ่ง กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะนัดรวมตัวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะในขณะที่ทางสหพันธ์นิตินิสิตนักศึกษาแพทย์แห่งประเทศไทยเรียกร้องให้มีการดำเนินการสอบสวนแล้วก็ชี้แจงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ตำรวจมีการเข้าควบคุมผู้ชุมนุมนะคะณศาลฎีกาแล้วก็จนเป็นเหตุให้มีอาสาสมัครของบุคลากรทางการแพทย์ได้รับบาดเจ็บนะคะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องของกิจกรรมทางด้านการเมืองนอกสภาเนี่ยเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะอย่างชุมนุมล่าสุดก็จะนัดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะคิดว่าตรงนี้ก็คงต้องกลับมาจับตามองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนภาพของตลาดนะคะ สำหรับในส่วนของหุ้น โอ อาร์ นะคะที่เข้าตลาดไปนะคะเมื่อช่วงก่อนที่เราปิดหยุดยาวเนี่ยก็ถือว่าทำ performance ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะมีความคึกคักนะคะนักลงทุนเข้าเก็งกำไรกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ โอ อาร์ เนี่ยก็จะมีการถูกนำเข้าคำนวณ เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยนะคะในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะก็ตลาดหลักทรัพย์ประกาศว่า ตัวที่หุ้นที่จะหลุดออกจาก เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยนะคะโดยเอา โอ อาร์ เข้าไปแทนเนี่ยก็คือ ที ที ดับเบิลยู นะคะออกจาก เซ็ต ร้อยแล้วก็ ที เค เอ็น ออกจาก เซ็ต เอ่อ ที ที ดับเบิลยู ออกจาก เซ็ต ห้าสิบนะคะแล้วก็ ที เค เอ็น ออกจาก เซ็ต ร้อยนะคะก็รายงานให้ทราบกันส่วนหุ้นตัวไหนที่ดูค่อนข้างโดดเด่นบ้างในวันนี้ที่เราเลือกเข้ามาเป็น Pick of the Day นะคะตัวแรกเลยเนี่ยเรายังคงเลือกตัวที่เป็น earning เข้ามานะคะก็คือตัว Precious Shipping นะคะตัวนี้เนี่ยเราคาดการณ์เรื่องของกำไรเนี่ยน่าจะกำไร สี่ คิว หกสาม โตได้โดดเด่นทั้ง year on year Q on Q นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงมาจากเรื่องของดัชนีค่าระวางเรือที่พุ่งขึ้นต่อเนื่องนะคะอย่างเช้านี้เนี่ยเราก็ยังเห็นตัวเลขรายงานเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่า บี ดี ไอ เนี่ยยังเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบหก จุดนะคะแต่ว่าตัวที่เป็นดัชนีที่สัมพันธ์โดยตรงกับตัวเรือระวางเรือของตัว Precious เนี่ยจะเป็นตัว บี เอส ไอ แล้วก็ B บี เอช เอส ไอ นะคะซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็ดีดตัวขึ้นทั้งใน Q on Q Year on Year นะคะทำให้กำไรในไตรมาสที่สี่เนี่ยคิดว่าน่าจะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ ล้านนะคะ ดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ จากไตรมาสก่อนก็คือ สาม คิว หกสาม นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยขาดทุนอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ สี่ คิว หกสอง ก็คือปีก่อนหน้านั้นก็มีกำไรแค่ ยี่สิบหก ล้าน เพราะฉะนั้นก็จะเห็น คิว วัน คิว Year on Year ดีขึ้นแน่นอนสำหรับงบ สี่ คิว ที่ประกาศกำลังจะประกาศออกมานะคะ ถ้ามองไปข้างหน้านะคะ หนึ่ง คิว หกสี่ นะคะกำไรเนี่ยก็น่าจะโตโดดเด่น year on year นะคะ เพราะว่าตัวดัชนี บี เอส ไอ แล้วก็ บี เอส เอช ไอ นะคะ ยังฟื้นตัวได้โดดเด่นนะคะ เอ่อ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ตามลำดับนะคะ จากตัวไตรมาสแรกของปี หกสาม ที่มี การดำเนินงานจะกลับมาเติบโตนะคะ ทั้งมีความโดดเด่นนะคะ หนึ่ง คิว หกสาม เนี่ยขาดทุนไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นพอเห็นภาพนะคะ ว่า earning เนี่ยจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดจากฐานที่ดูค่อนข้างย่ำแย่ในช่วงปีก่อนนะคะ ตัวที่สองนะคะ เป็น K-Bank นะคะ ที่เราแนะนำเข้ามา สำหรับ Pick of the Day วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราจับตาดูกลุ่มแบงก์มาสักพักหนึ่งนะคะ มีเรื่องของแรงซื้อสะสมเข้ามาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในส่วนของ เอ็น วี ดี อาร์ นะคะ มีการซื้อสะสมเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายมกราคมนะคะ หกสี่ นะคะ รวมกัน สิบห้า วันทำการก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหก พันล้านบาทนะคะ ที่ซื้อผ่านเข้ามาในส่วนของ เอ็น วี ดี อาร์ นะคะ ตัว K-Bank นะคะ แล้วก็ถ้าไปจับตาดูเรื่องของเทรนด์ในเรื่องของ bond yield ของสหรัฐ สิบ ปี ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความเคลื่อนไหวที่มีความสัมพันธ์กับทาง ตัวแบงก์ของบ้านเราเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ ก็ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างชัดเจนว่ายังอยู่ในเชิงของขาขึ้นนะคะ ราคาก็น่าจะเคลื่อนไหวอิงตามกันเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปดูในกราฟตัว K-Bank นะคะ ก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะ มาดูกันในส่วนของพื้นฐานบ้างนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่า K-Bank เนี่ยตอนประกาศงบออกมาก็ถือว่ามี positive surprise ออกมาค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ที่สุดในกลุ่มนะคะ นักวิเคราะห์ก็มีการปรับตัวประมาณการกันขึ้นกันทั่วหน้านะคะ สำรองที่ตั้งเอาไว้เนี่ย K-Bank มองว่ามีความเพียงพอนะคะ แล้วก็ได้มีการลดการตั้งสำรองลงตั้งแต่ สี่ คิว หกสาม นะคะ ซึ่งการลดลงของการตั้งสำรองนี้เนี่ยก็จะทำให้กำไรเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ในปี หกสี่ นะคะ ก็เลยเป็นหนึ่งใน top pick ที่เราค่อนข้างชอบในกลุ่มแบงค์นะคะ ก็ฝากไว้ สอง ตัวสำหรับวันนี้นะคะ Pick of the Day K-Bank แล้วก็ Precious Shipping นะคะ ส่วน Technical Pick สาม ตัวนะคะ เราเลือก เอส ที เอ บี ซี เอช แล้วก็ เอราวัณค่ะ
สำหรับตัวผลประกอบการนะครับ จี พี เอส ซี ผลประกอบการไตรมาสสี่ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเทียบกับตลาดคาดพันนะครับทั้งนี้เนี่ย ผลกำไรเนี่ยถ้าดู year on year แล้วเติบโตเยอะนะครับแม้ว่ารายได้จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากโรง เอส พี พี ที่มีการปิดซ่อมบำรุงฉุกเฉินกลับมาผลิตยังไม่เต็มที่รายได้จาก เอส พี พี ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่โรง ไอ พี พี อ่อนลงเล็กน้อยเพราะว่าค่าพลังงานเนี่ยลดลงตามราคาถ่านหิน แม้ว่า margin โดยรวมจะดีขึ้นจากราคาพลังงานก๊าซอ่อนลงนะครับและรายได้ดอกเบี้ยจ่ายลดลงแต่กำไรจากบริษัทร่วมโดยเฉพาะจากไซยบุรีเนี่ยลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้กำไรรวมเนี่ยลดลง ภาพกำไรออกมายังลดลงเยียร์เยียและต่ำกว่าที่ตลาดคาดจากผลการดำเนินงานของบริษัทร่วมนะครับ สำหรับปีนี้เนี่ยเราก็คิดว่าการเดินการผลิต เอส พี พี ที่ติดขัดปีที่แล้วจะเดินได้เต็มที่นะครับ margin ก็ยังไปได้ดี บริษัทร่วมก็น่าจะ ระดับน้ำคงไม่แย่แบบครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเพราะฉะนั้นดูกำไรเนี่ย ได้ผลดีจากฐานปีที่แล้วที่ต่ำด้วยนะครับก็น่าจะมองกำไรเติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ รายได้แนวโน้มก็ยังดีอยู่นะครับเราก็อยู่ในระหว่าง รอนะครับหลัง Analyst Meeting เนี่ยก็จะดูว่าอาจจะมีการปรับพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับการลงทุนแบตเตอรี่ในจีนที่เขาเพิ่งไปลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูแผนว่าเขาจะไปลุยกับธุรกิจ อี วี ยังไงนะครับแนะนำทยอยซื้อนะครับเพราะราคาหุ้นเนี่ย ยังห่างจากอัพไซด์ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับราคาพื้นฐานมองที่ แปดสิบสอง บาท
เป็นตัว เอ โอ ที นะครับก็หลังจากประกาศงบเมื่อวันศุกร์ หวังจากประกาศงบนะฮะก็มีการประชุมนักวิเคราะห์นะครับสิ่งที่ได้มาก็คือในเรื่องของตัวเลขผู้ผู้ใช้บริการนะฮะตัว เอ โอ ที แจ้งว่าจะมีการพิจารณาในเรื่องของการปรับคาดการณ์ผู้ใช้บริการลงนะฮะจากเดิมที่คาดว่า ผู้โดยผู้ใช้บริการภายในประเทศนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหก ล้านคนในปีนี้นะครับแต่เนื่องจากหลังจากโควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดรอบใหม่นะครับ โดยผู้ โดยผู้ใช้นะครับในประเทศเนี่ยลดลงนะครับโดยในเดือนมกราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยติดลบไป แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะฮะแล้วในเดือนกุมภาพันธ์เองในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่หกนะฮะก็ยังลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าเขาจะมีแนวโน้มว่าจะปรับนะครับ ตัวเลขผู้ใช้บริการภายในประเทศลงนะฮะส่วนระหว่างประเทศเนี่ยเดิมคาดการไว้ที่ สองจุดสาม ล้านคนนะครับอันนี้ก็คงต้องดูอีกทีนึงว่าจะปรับลงด้วยหรือไม่นะครับ ใน ไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีมาตรฐานบัญชีใหม่นะฮะที่ถูกบังคับใช้นะครับอยู่สองฉบับนะฮะฉบับแรกก็คือตัว ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก นะฮะในเรื่องสัญญาเช่าตัวนี้เนี่ยทำให้ต้องมีการบันทึกส่วนต่างจากการประเมินนะครับ ด้วยมาตรฐานบัญชีใหม่ในปีนี้นะฮะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สามจุดสี่ พันล้านบาทนะฮะอันนี้ก็ถือว่าสูงกว่าที่เคยให้ไกด์ไลน์ไว้นะครับและตัวอีกตัวหนึ่งมาตรฐานบัญชี ที เอฟ อาร์ เอส เก้า นะครับเรื่องสัญญาการเงินนะครับอันนี้เนี่ยทำให้มีการบันทึกแยกระหว่างกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ตราสารอนุพันธ์นะครับซึ่งในไตรมาสหนึ่งเนี่ยถ้าดูในงบนะครับจะเห็นว่าสองบรรทัดนี้จะถูกแยกออกจากกันนะครับจากเดิมที่หักกลบกันแล้วก็ลงภายในบัญชีนะครับเฉพาะส่วนต่างนะครับซึ่งในส่วนนี้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นตัวกระทบหลักก็คือในเรื่องของตัว ที เอฟ อาร์ เอส สิบหก นะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างก็คือในเรื่องของเดือนมีนานะครับจะได้จะให้มีการยื่นข้อเสนอในเรื่องของการพัฒนาที่ดินหรือตัว Airport City นะครับแล้วก็กลางปีจะเริ่ม ศูนย์ตรวจสอบแล้วก็รับรองคุณภาพสินค้าก่อนส่งออกนะฮะหรือ Certify Hub นะครับเรามองว่าอันนี้จะเป็นส่งผลดีต่อตัวรายได้นะครับ Non Aero ในอนาคตนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยยังคงคำแนะนำขายนะฮะสำหรับตัว เอ โอ ที นะครับยังคงให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ
ค่ะ ต่อที่ อี พี จี นะคะ เมื่อวันศุกร์ก็รายงานผลดำเนินงานนะคะ สาม คิว หกสี่ นะคะ ก็สิ้นสุดธันวาคม หกสาม นะคะ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เติบโตเด่น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ แต่หากไม่นับรวมเงินช่วยเหลือโควิด สิบเก้า จากรัฐบาลต่างประเทศที่บริษัทย่อยมีการตั้งอยู่นะคะ แล้วก็ผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย บริษัทมีกำไรปกติอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก ล้านนะคะ โต เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ โดยกำไรที่เพิ่มขึ้นเด่นนะคะ ก็มาจากรายได้การขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ นำโดยตัวธุรกิจ Aero Class นะคะ หรือ เอ อาร์ เค นะคะ ที่ยอดขายก็โตเด่นนะคะ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ gross margin ที่เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สาม คิว หกสาม นะคะ ที่ ยี่สิบ ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็สอดรับกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะคะ ที่ฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ธุรกิจ ที เจ เอ็ม ที่ออสเตรเลียที่ดีขึ้นนะคะ รองลงมาก็เป็นธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะคะ อี พี พี ที่มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็การคุมต้นทุนได้ดีนะคะ ทำให้ gross margin ก็เพิ่มขึ้นนะคะ มาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม คิว หกสี่ นะคะ ส่วน Aeroflex นะคะ ก็แม้ยอดขายจะลดลงนะคะ แต่ว่าหลังภาคเอกชนชะลอการลงทุน แต่ว่า gross margin เนี่ยยังสามารถทรงตัวได้ในระดับสูงนะคะ ที่ สี่สิบสาม จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ถือว่ายังทรงตัวได้นะคะด้วยผลดำเนินงานของ สาม คิว หกสี่ นะคะที่สะท้อนการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ผลดำเนินงาน เก้า เดือนนะคะที่เกินกว่าเป้าหมายทั้งปีที่เราประมาณไว้แล้วนะคะเบื้องต้นทางฝ่ายก็คงคำแนะนำทยอยซื้อนะคะแล้วก็จะปรับประมาณการแล้วก็รวมถึงประเมินราคาพื้นฐานปี หกห้า นะคะใหม่หลังจากได้รับข้อมูลจากงานประชุมนักวิเคราะห์วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของตลาดทองคำนะคะเราก็มองว่าวันนี้น่าจะอยู่ลักษณะซึมๆนะคะคืออาจจะบวกกลับขึ้นมาหลังจากที่ลงไปเทสแถวระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะแต่ว่าการบวกขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าการจะปรับขึ้นไปได้ต่อเนี่ย น่าจะค่อนข้างจำกัดนะคะเนื่องจากว่าขาดปัจจัยหนุนใหม่ๆเข้ามา ผลักดันการปรับตัวขึ้นนะคะท่ามกลางการ แข็งค่าขึ้นนะคะของตัว บอนด์ยิวสหรัฐนะคะที่มีการดีดตัวของตัวบอนด์ยิวเนี่ยขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะบอนด์ยิวสิบปี ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่ายังเป็นแรงกดดันของตัว ราคาทองคำอยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของการที่เม็ดเงินลงทุนเนี่ยไหลกลับเข้าไปในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะก็ยังเป็นตัวที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสย่อตัวกลับลงมานะคะท่ามกลางความคาดหวังเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในสหรัฐที่ดูจะได้เกินเป้าของที่ประธานาธิบดีสหรัฐหรือว่านายโจไบเดนเนี่ยคาดการเอาไว้นะคะตรงนี้ก็เป็นแรงผลักดันให้ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเนี่ยยังอยู่ในทิศทางปรับขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะเวสเท็กซัสก็ไปแตะระดับประมาณหกสิบเหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะคะ รวมถึงการเข้าไปเก็งกำไรในบิตคอยน์นะคะในช่วงนี้ที่เดินหน้าทำนิวไฮใกล้ระดับประมาณ ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะคะหลังจากที่มีหลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะก็ จะเข้าไปลงทุนนะคะตรงนี้ก็ทำให้ ตัวทองคำเนี่ยดูเหมือนว่าจะขาดปัจจัยเข้ามากระตุ้นในเชิงบวกนะคะอีกทั้งถ้าไปดูในส่วนของตลาดฝั่งเอเชียเองนะคะก็เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงหยุดตรุษจีนนะคะก็มองว่าอุปสงค์ทองคำจากฝั่งเอเชียเนี่ยน่าจะ ชะลอลงนะคะในช่วงต้นสัปดาห์นะคะแล้วก็คืนนี้เองเนี่ยตลาดสหรัฐก็จะปิดเนื่องในวัน President ด้วยนะคะ President Day ตรงนี้เนี่ยเราเลยมองว่าราคาทองคำเองเนี่ยก็คงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัดนะคะเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนนะคะ มองแนวต้านเนี่ยแถวระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วก็แนวรับเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะคะ ยังมีโอกาสซึมกลับลงมานะคะ บริเวณแนวรับได้นะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะ เราแนะนำให้เก็งกำไรในกรอบไปก่อนนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง นะคะ ในส่วนของ จี โอ เอส สองหนึ่ง ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพตลาดหุ้นนะคะ หุ้นรายตัวที่เราแนะนำในวันนี้ แล้วก็ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในตลาดทองคำนะคะ